ศรัทธาญาติ <coughs> ศรัทธาญาติโยมลูกหลาน พระเณรอยู่ในความสงบ หลวงพ่อจะบอกยังให้ฟังประจำวัน วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่สิบเก้า กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระ ลงมาฉันสี่สิบสองงดฉันเก้าวันนี้ เมื่อนี้ หลวงพ่อสันจังหันแล้ว หลวงพ่อจะออกไปธุระ ทั้ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพิ่น นิมนต์ครูบาอาจารย์ ทั้งปุระทั้งเต้าเจ้าคณะจังหวัด วัดโพธิสมพร จากนั้นก็เนมานิมนต์หลวงพ่อ การหลวงพ่อครูบาอาจารย์หลวงพ่อสุธรรมหลวงพ่อบุญมีนะ เข้าไปทอดผ้าป่า เพื่อหาทุนกับ พี่น้องประชาชน ตอนบ่ายโมงเมื่อนี้นะอุดร อยู่วัดโพธิสมพร จังหวัดอุดรธานี หลวงพ่อก็คงจะฉันยังหันเสร็จหรอคงจะได้ออกไป <coughs> ไปร่วมงาน หาทุน <coughs> ในกองทุน เดี๋ยวหลวง หลวงพ่อกลับมาหลวงพ่อจะบอกยังให้ฟังลูกหลาน แล้วก็ ในช่วงนี้ มีแต่ได้ยินเสียง น้ำท่วมลูกหลานนะฝนตก กระหน่ำซ้ำเติมมาตลอด ในวัดเฮาก็ ขึ้นมาสองเถื่อฝน น้ำน่องสองครั้ง ก็คงจะหมดละมั่งนะ แต่เมื่อคืนก็ตกทั้งคืนแหละแต่ตกก็บ่แห้ง ไม่ถึงกับแรงมาก ก็ได้เห็นน้ำก็ได้พอบ่บ่บ่มากเท่าไหร่ แต่ก็ทั้ง ภาคอื่นๆ ก็ได้ยิน เสียหายพอสมควรข้าวเนี่ย คนนั้นไผผู้อยู่ไผผู้อยู่หมองใดก็เตรียมตัวให้ระเวียงระวังละอยู่ในโลกวัฏสงสารเนี่ย มันไพ่มันรอบด้านรอบข้าง ไพ่ เกิดจากธรรมชาติ ไพ่เกิดจากการมนุษย์ขึ้นเองทำขึ้นเอง คิดฆ่า คิดฆ่ากันเอง โดยความ โมโหโกรธาหรือความโกรธหรือความไม่พอใจหรือความอิจฉาหรือว่า มันมากมายเรื่องกิเลสสรุปแล้วก็คือในกลุ่ม ราคะโทสะโมหะของมนุษย์นั่นนะ กันนี่ก็มีส่วนหนึ่งก็มี ภัยธรรมชาติ น้ำท่วมอุทกภัย วาตภัย ลมพายุ อัคคีภัยไฟไหม้ นี่แหละมันไม่มากมาย อุทกภัยวายโยภัยอุทกอัคคีภัย ภัยแผ่นดินไหว ภัยเกิดจากศึกสงคราม อันนี้ภัยที่เกิด ได้กับมนุษย์ของเรา แต่ภัยประจำแท้ๆก็คือ ภัยเกิดจาก ความแก่ความเจ็บความตาย อันนี้เป็นภัย อยู่กับทุกคนต่อเนื่องกันที่จะไปไสก็บ่มี ทางจะหลีกเลี่ยงหนีพ้นได้แก่เจ็บตายเนี่ย แต่ว่าภัยเหล่านั้นบางที่กับ หลอดพ้นมาได้ อยู่ในสถานที่ต่างๆแปลกต่างต่าง แปลกแตกต่างกัน ถ้าอยู่ มองมองอุตกาภัยน้ำท่วมเฮาก็บ่ได้อยู่หมองน้ำท่วมซะก็แล้วไป วายโยภัย เฮาอยู่ในกลุ่ม ลมพัดกันสนามกรรมซ้ำเติมอย่างพวกเขาเห็นก็แล้วไปเพราะเขาบ่ได้อยู่ในโซนนั้น ในกลุ่มนั้น อัคคีไฟไฟไหม้ เฮาบ่ได้อยู่ในกลุ่มไฟไหม้ก็แล้วไป แปลว่าผ่านไป แต่ผู้ที่อยู่ได้รับก็รับไป เพราะมัน มัน อยู่ในเหตุการณ์นั้น จนถึงแผ่นดินไหวสึนามิ ก็มากมาย แต่ว่า ชราธิภัย พยาธิภัยมรณะภัยเนี่ย ถึงอยู่ในถ้ำอยู่ในเหว อยู่ในหุบผาป่าไม้ใดก็ตาม บ่มีผู้ใดหลีกลี่หนีพ้นไปได้ เ เรื่องภัยตัวนี้ภัย ชราภัยพยาธิภัยมรณะภัยเนี่ย เพราะนั้น ในหลักของพระพุทธศาสนาในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ เพิ่นยังให้มอง มองตนเองมองหา มองหาจะทำจังไหนจึงจะ จึงจะหลอดพ้นจุดนี้ได้ เพิ่นก็มองเบิ่งแล้วเพิ่นว่า ในการเกิดมาเนี่ยบ่มีผู้ใดที่หลอดพ้นไปได้ในภพในชาตินี้ได้เกิดมาแล้วนะ เพราะมันเป็นวิบากกรรมมันเป็นเรื่องของ ในอดีตที่ผ่านมาที่เขามาเกิดใน ในภพในชาตินี้ แต่แต่ว่าเขาได้ ชำระใจตั้งแต่มือนี้แหละ ตั้งแต่เขาเกิดมาเมื่อนี้เขาชำระใจของเขา ชำระกายวาจาใจรักษาใจรักษาใจนะชำระใจให้บริสุทธิ์ ในเมื่อชำระใจให้บริสุทธิ์ในชาตินี้แล้ว <coughs> เฮาจะ <coughs> เฮาจะบ่อยมากเกิดอีกป่ะนะ พอมาบ่มาเกิดแก่เจ็บตายก็บ่มี แต่ว่าคำบ่มาคำว่าบ่มาเกิดในคำนี้เนี่ย บ่แม่นเฮาสิ เฮ็ดแนวชั่วเฮ็ดแนวมันบ่ดีไปหาเกิด <coughs> ไปให้ตกนรกบ่ไป เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ก็เลยว่าบ่มาบ่มาเกิดนั่นก็บ่แม่นได้ อันนั้นก็คือเกิดอยู่ ยังเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นสัตว์นรก นานาชนิดในการสัตว์เดรัจฉาน แต่ว่าคำบ่มาเกิดคำนี้คล้ายๆกับว่า บ่มาเกิดทุกอย่างเลย ทำใจให้คล้ายๆว่า อย่าว่าเป็นหมันกันนั้นลักษณะจังสันกันถูก คือความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์นิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นิพพานนิพพานังปรมังสุญญังนิพพานเป็นศูนย์ เป็นศูนย์คล้ายๆหมดเชื่อที่จะ นำมาเกิดในวัฏสงสารอีก อันนี้ก็คือความมุ่งหมายความมุ่งมั่นของพุทธศาสนาในว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เพราะอะไรเพราะบ่ได้มาเกิด เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร แต่ที่จะทำจุดนั้นจะทำจังใด จะให้ถึงจุดนั้น <coughs> ในหลักของพุทธศาสนาเพิ่นก็วางแบบแผนเอาไว้มากมาย ตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มตัวเป็นคนดีนั่นน่ะ ให้คิดดีทำดีพูดดีให้เป็นผู้มีศีล ให้มีผู้ให้เป็นผู้มีน้ำใจ มีการสงเคราะห์อนุเคราะห์มีทานมีศีล จากนั้นให้มีภาวนา ภาวนาก็คือ ทำจิตใจให้นิ่งจิตใจให้สงบเพราะจิตใจของมนุษย์เนี่ยมัน เสื่อมสายกระสับกระส่าย มากมายจนนับหาประมาณบ่ได้ในความคิดของคนเนี่ย จนนอนหลับจะเกินยังคอยแล้วพอหลับก็ยังฝันอีกแต่พุทธเพื่ออีก ยังส่งออกไปอยู่หลับก็ยังฝันอีก นี่แหละอันนี้ก็คือ จะทำยังไงจึงจะจิตใจให้นิ่งจิตใจให้ไม่ ไม่ให้ปุงฟุ้งออกไปข้างนอก นี่แหละหลักจุดนี่แหละจุดที่เราจะต้องปฏิบัติผู้อื่นทำแทนกับบ่ได้ได้บ่เนี่ย ญาติโกโหติกาผู้ใดที่รักเคารพก่อนนี้ทำแทนเฮาก็ทำแทนบ่ได้เฮาต้องทำเอง การภาวนาเนี่ยต้องทำเองคือการเข้ากินข้าว ผู้อื่นจะกินข้าวแทนเฮาก็บ่ได้ ผู้เฮาผู้ใดจะเรียนหนังสือแทนเฮาได้ความรู้แทนเฮาก็บ่ได้ บางสิ่งบางอย่างมันแทนกันได้แต่บางสิ่งบางอย่างแทนกันบ่ได้ เพราะเหตุใดเพราะ มันเป็นปัจจตัง รู้เฉพาะตน เข้าใจเฉพาะตนเรื่องเล่าเฉพาะตน อันนี้ให้พวกเราทั้งหลายหูไว้นะ เออพวกเมื่อหูแล้วก็นั่นแหละ เราจะไปพึ่งพาอาศัยตนคนอื่นพึ่งพาอาศัยเจ้าของว่าเนี่ย อัตหิอัตโนนาโถตนแรกเป็นที่พึ่งของตนแล้วไง เออขันกูบ่กินข้าวกูก็จะบ่กูก็หิวนะขันกูบ่เรียนหนังสือกูก็บ่ได้ความรู้ลักษณะกันละ เออขันกูบ่ บ่ออกกำลังกายกูก็บ่ได้กำลัง ลักษณะนั้น เออขันกูบ่รักษาโรคโรคก็ ต้องมันอยู่กับ เออกับเฮาเอง เออแต่ว่าเฮาก็ต้องรักษาหาหมอมารักษาเฮาว่าเป็นโรคหยังโรคภัยไข้เจ็บหยังเฮาก็ฮู้จักกับเฮา เจ็บไข้ได้ป่วยมองใด นี่แหละอันนี้ก็คือ การรักษากายรักษาใจ อันนี้ก็ ให้มอบให้พวกเฮาทุกๆคนนะให้ศึกษาในหลักธรรมคำสอน แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่น ที่จะทำจิตใจจะจะ ทำให้จิตใจสงบในจุดนี้ เพิ่นก็ว่าให้ภาวนา ให้ภาวนาพุทโธเนอะ กำหนดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ทำใจให้นิ่งทำใจให้สงบ จะจะทำให้ใจปรุงฟุ้งคิดไปปรุงฟุ้งไปต่างๆถ้าหากว่าจิตใจของเรานิ่งสงบแล้วนะ จิตใจสงบ เนี่ยนัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าจิตใจสงบไม่มีอันดับแรกเพิ่นก็บอกไว้จังสันอีก เพราะให้พวกเฮาทั้งทั้งหลาย ญาติศรัทธาญาติโยมลูกหลานทั้งหลายพาเณรทั้งหลาย พยายามภาวนาทำจิตใจให้สงบ ถ้าหากว่าเป็นไปได้ เฮาถึงคือจะบอกอธิษฐานก็ได้นะ อธิษฐานปิดวาจา ให้ครับอธิษฐานปิดวาจาเนี่ยในพระวินัย เพิ่นก็ห้ามนะ ห้ามในพระวินัยเพิ่นห้าม พระในกลางพระพุทธเจ้าไปปีกวิเวก อยู่น้ำกันหลายองค์ กลับมาพระพุทธเจ้าก็ถามว่าเออเป็นไงภิกษุพวกเธอทั้งหลาย อยู่ด้วยกันมีความพร้อมเพรียงสามัคคีกันดีนะ ไม่ทะเลาะวิวาทกันนะ พระเถระที่เป็นหัวหน้าที่มุลกราบทูลว่า พระเจ้าข้าพวกผม บ่ได้ทะเลาะกัน เพราะอยู่น้ำกันทุกองค์ปิดวาจา บ่ให้พูดกัน ให้อยู่ในความนิ่งสงบบ่พูดบ่พูดกันเลย พระพุทธเจ้า พวกเธอท่านท่านทั้งหลายทำอย่างนั้นไม่ถูกนะ พระพุทธเจ้าตำหนิ ทั้งที่เพิ่นสิยกย่องเพิ่นตำหนิ เพิ่นบอกว่าการอยู่ด้วยกัน ต้องว่ากล่าวตักเตือนสอนกัน ถ้าหากว่าอยู่ต่างคนต่างอยู่เนี่ยจะมีความรู้ความฉลาด จะจะได้สติปัญญาได้จังไดมันต้องอาศัย ในการแนะแนวแนะนำสอนกัน ด้วยวาจามันจึงจะถูก ภิกษุใดก็ตาม อยู่ในศาสนาของเฮาเนี่ย ขั้นคุยขั้นปิดวาจาบ่พูดกัน ปรับอาบัติทุกกฎ เพิ่นว่าจังได เรื่องวาจาเนี่ยทำให้เป็นโทษก็เป็นโทษทำให้เป็นคุณก็เป็นคุณ เออเพราะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าควรจะทำให้เป็นคุณมากกว่าการอยู่ด้วยกันบ่ควรจะทำให้เป็นโทษนะ นี่แหละอันนี้ก็คือ เมื่อพวกเขาอยู่ด้วยกันก็ตามถึงจะบ่ปิดวาจาก็เถอะ อธิษฐานจะไม่ปิดปิดวาจาไม่พูดกับใครอันนั้นไม่ถูกมันไป แต่เอาเถอะ เขาจะพูดน้อยที่สุด ก็บอกว่าผมจะอยู่ตามลำพังผมจะบอบอบ บขอพูดขอกล่าวครับช่วงนี้ <coughs> ผมขอภาวนา ผมขอเบิ่งจิตใจของเจ้าของครับ หมู่ทั้งหลายก็จะได้รู้ รู้เบิ่งตัวเองก็เป็นว่าพูดหน่อย คันบ่จำเป็นก็บ่พูด คันมาพูดก็ให้มีประโยชน์ มีความเจ็บไข้ได้ป่วยจังไดหมู่ปรึกษาปรารภกันจังได <coughs> อันนั้นจะค่อย พูดค่อยกล่าว คันว่าจำเป็นพูดทัพเพเหระเนี่ยเออหยุดบ่พูด นี่แหละถ้าว่าพวกเขาอยู่น้ำกัน พูดให้น้อย สำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย บ่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ คันบ่คลุกคลีด้วยหมู่คณะพระพุทธเจ้าห้ามอีกเด้บาดนี่ การคลุกคลีด้วยหมู่คณะเกินไป จิตใจก็บ่สิสิบ่ ก้าวหน้าจิตใจแค่บ่เจริญเพิ่นว่า เพราะนั้นให้พวกเขาทุกๆคนนะ อยู่ในความสงบอยู่ในความนิ่ง แล้วก็พูดให้น้อย พูดให้เกิดประโยชน์ จะบ่ห้ามบ่ให้พูดก็บ่แม่น แต่ว่าพูดพร่ำเพื่อ เพื่อพระไปเลยบ่มีเหตุบ่มีผลก็บ่แม่น เพราะนั้นการอยู่ด้วยกันก็ต้องอยู่ด้วยเหตุด้วยผล มีอย่างกันแนะแนวแนะนำกัน ว่ากล่าวตักเตือนกันเป็นครั้งคราวหรือเป็นเรื่องเล่าปรึกษาปรารภกัน เป็นธรรมะนะ จากนั้นก็ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ อย่าไปพูดมากอย่าไปคลุกคลีตีโมงกันจนเกินไป นี่แหละให้พวกเข้าทุกองค์นะพระลูกพระหลานทั้งองค์ศรัทธาญาติโยมทุกคนนะนะ อยู่ทางไหน มีอย่างก็ บอกไปเรื่อย กับพ่อแม่แนวเพราะนั้นให้พวกเขาสำรวมปาก สำรวมกาย การกระทำสำรวมวาจาคือคำพูด สำรวมใจ คือบ่ให้คิดปรุงฟุ้งออกไปนอกลู่นอกทางสำรวมใจนะ ให้อยู่ในกรอบให้อยู่ในความสงบนะ เอาตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรนะลูกหลานนะ เมื่อนี้หลวงพ่อให้พรองค์เดียวก็ได้นะเมื่อนี้นะ <coughs> แล้วก็ทหารที่มาซอยงานในวัดเท่าก่อน เบิ่งเบิ่งกันนะลูกหลานนะพระพกพกคู่บาซอยกัน <laughs> ทหารคือทหารบวชอยู่นี่ก็มีอยู่นายทหาร นายจ่าทหารนายดาบทหาร บวชช่วยกันเบิ่งกันนะนะทหารต่อทหารมีอย่างกับบอกกัน ก็มีประโยชน์อย่างมากลูกหลานมาซอยวัดหลวงพ่อ หลวงพ่อบ่ได้ขอแต่ลูกหลาน ถามมาหลวงพ่อก็รับทันทีเลยผมมีความจำเป็น น้ำมันอยู่ อีกพวกเหอะพวกอย่างมันอยู่ในห้วยในคลองโอ้เสียหาย นั่นแหละ ลูกหลานมาซอยก็ดีแหละ มองใดที่เป็น อันตรายในวัด ทั้งรอบหัวคือกัน ซอยๆกันเบิ่งเรื่อง วัชพืชพวกหญ้าพวกอย่างคุ้มกำแพง พยายามถากถางอะไรพวกเครือเขาเถาวัลย์ทั้งหลายทั้งปวง ให้ครูบาซอยๆกันเบิ่งนะ นั่นนะลูกหลานทหารมาซอยดีแล้ว พวกเฮาเป็นเจ้าของบ้านก็ซอยๆกันเบิ่งทำความสะอาดจุดนั่นจุดนี้เด้อพากันเปิ้นไปเบิ่งกันตัว เจ้าเฮาเจ้าของบ้านแต่ก็จะให้เปิ้นหิวเปิ้นอดเปิ้นอยากเด้อล่ะ เออแต่ขนาดเฮา ใส่รถเฮาก็ยังให้น้ำมันเครื่องน้ำมัน ให้รถกินว่ะ เออ ใส่ลูกใส่หลานทางที่จะบ่ให้มีอยู่ไม่กินจะเลยมันก็บ่แม่นแนวคือกันนะต้องช่วยกันเบิ่ง อย่าให้อดให้อยากเรื่องการอาหารการบริโภคนะ หลวงปู่เนี่ยมิตรหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาก็มีแต่เล่าตะเกาให้ลูกหลานซอยเบิ่งกันเท่านั้นละนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรสูยถามณิโชติระสูยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา